สวัสดีครับวันนี้ ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวี อาการเป็นจุดเหมือนกับหลอดไฟนะครับ เป็นจุดเป็นดวงเป็นดวงสีขาวๆนะเห็นไหมครับ จะเห็นเป็นจุดนะครับให้สังเกตดีๆครับเนี่ย จะเป็นจุดเหมือนดวงไฟครับ นี่ ประมาณ 7-8 จุดนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะเห็นไหมครับจะเป็นจุดเป็นเหมือนดวงไฟ เดี๋ยวเราจะ รื้อออกมาดูว่ามันเป็นที่ ส่วนไหนกันครับ หลังจากที่เราถอดฝาหลังออกมาครับก็จะ เห็นว่าจะมีบอร์ดหลักๆ2บอร์ด คือ supply ก็เมนบอร์ดครับแต่สำหรับอาการนี้ ไม่ใช่ทั้ง supply และเมนบอร์ดเสียครับ เราจะมา รื้อดูหลอด backlight ว่า มันจะเป็นแบบไหนกันครับเพราะว่าลักษณะแบบนี้คือจะเกิดจาก หลอด backlight มีปัญหาเดี๋ยวเราจะ แกะดูกันวิธีแกะก็ไม่ยาก คือต้องถอดลำโพงออกก่อนนะให้มันเกะกะ สำหรับซัมซุงตัวนี้จะเป็นสมาร์ททีวี รุ่นนี้ เราจะดูยังไงว่าเป็น smart ใช่ไหมครับเราก็ไม่ยากครับ ถ้าเรารื้อออกมา เราก็สังเกตเห็นตัวจะมีตัวรับ Wi-Fi นะ การรื้อเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามัน เดี๋ยวนะ ตัวไหนเกะกะก็ ถอดเลยครับ เอาให้สะดวกที่สุดนะ เดี๋ยวขั้นแรกก็ถอดสายแพรก่อนนะ ถอดสายแพรจอทั้งสองด้านออกก่อน มันจะเป็นล็อกเฉยๆครับ ทั้งสี่ด้านเลยเดี๋ยวจะ แกะออกมาดู แกะไอ้ที่ยึด จอทุกตัวออกเลยครับ ใช้ไขควงเล็กๆนะครับเนี่ย แกะมันจะเป็นล็อกอยู่นะมันจะเป็นล็อกอยู่เนี่ย แกะรอบเลยครับ มันจะออกขอบมันก่อนนะเนี่ย วิธีการก็ไม่ยากครับ แต่ใช้ความระวังนิดนึงครับ แกะออกมาแล้วนี่ฮะ จะยกขอบจอขึ้นมาอย่างนี้ฮะ เนี่ย ยกขอบตัวนี้ออกมาแล้ว ทีนี้ก็ยกจอ นี่ก็จะยกจอไปเก็บก่อนครับ หลังจากที่เราถอดจอออกมาเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กลองดู ว่า มันจะเป็นจุดไหมพอไม่มีจอครับ จะทำให้เราเห็นชัดขึ้นครับ เห็นไหมครับ จะเป็นดวงเป็นดวงเหมือนกับ มีดวงดาวบนท้องฟ้าเลยครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยว เราจะแกะตัวกรองแสงออกไปดูว่าที่มันเป็น หลอดเป็นดวงแบบนี้มันเกิดสาเหตุจากอะไรครับ ทีนี้ก็จะ แกะแผ่นกรองแสงออกมาดู นี่ก็ยกขึ้นเลยยกขึ้นแล้วก็เอาแผ่นกรองแสงออกครับ เชฟ โอ้ หลังจากที่เราถอด แผ่นกรองแสงออกมาก็จะ เจอสภาพเห็นไหมครับ จะมี หลอดหลุดออกมาใช่ไหมเห็นไหมครับเนี่ย ครับ นี่เยอะแยะนะ เดี๋ยวเราจะ ใช้กาว ติดกับคืนนะฮะติดคืนนี่ เนี่ย เราก็เช็คดูว่าตัวไหนมันจะหลุดบ้างครับเราใช้มือ จับดูนะเห็นไหมครับ ที่ถ้าตัวไหนยังไม่แน่นมันก็จะหลุดออกมา ให้เราติดใหม่ นะ จับดูเลยฮะ เนี่ย เอา นะ น่าจะได้ติดใหม่ ทุกตัวแล้วครับนี่ หลุดหมดเลย นะ เนี่ย ตัวไหนหลุดบ้าง จับแรงๆเลยให้หลุดเลย โอเค ทีนี้ก็จะใช้กาว เราจะติดไปทีละแถวครับ เดี๋ยวเราจะติดไปทีละแถวครับจากตัวนี้ก่อน โดยใช้กาวผมจะใช้กาว UV ครับตัวนี้ เอาทีละดวงก่อนครับ ใช้กาว หยอดกาวลงไปเลยครับ ตามจุด พอก่อนนะทำไปทีละแถว ทีนี้ก็วาง ลงไปตามจุดเลยครับ สำหรับกาวรุ่นนี้ถ้าไม่มีแสง UV จะไม่แห้งนะครับ ก็นี่ใช้กาว UV ครับหยอดเนี่ย ใส่ทุกหลอดครับ เพื่อให้ติดแน่นครับ ถ้าไม่มีแสงตัวนี้กาวจะไม่แห้งครับ แต่หลังจากที่เราติดหลอด ครบทุกดวงแล้วก็เดี๋ยวจะเสียบทดลองดู ว่าแสงมันจะออกดีไหมนะ ตอนนี้ก็ติดครบทุกหลอดครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่แผ่นกรองแสงเข้าไปดูว่าแสงมันจะ กระจายดีไหม ตอนนี้เราก็ทำการประกอบ ขอบพลาสติกต่างๆเข้าเรียบร้อยแล้วเราจะเปิด ดูแสงมันอีกรอบหนึ่งครับว่ามัน จะเป็นยังไง เสียบปลั๊ก ดูลักษณะแสงครับลักษณะของแสงคือ ไม่มีจุดเหมือนครั้งแรกแล้วครับตอนนี้คือเราติดหลอดได้อย่างดีครับ ดูแสงครับแสงมันจะ เสมอกันทั้งแผ่นครับเดี๋ยวเราจะประกอบจอเข้าไปแล้วเปิดลองภาพดูว่า ภาพจะเป็นอย่างไงกันครับหลังจากที่เราประกอบ เข้าทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะ ทดลองเปิดดูว่าภาพ สีสันมันจะปกติไหมครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้ว ขึ้นแล้วโลโก้สมาร์ททีวี ก็ปรากฏว่ามีภาพเป็นปกติครับให้สังเกตดู ตามจุดต่างๆจะไม่มี แสงเหมือน หลอดไฟออกมาให้เราเห็นนะครับ สรุปว่าตัวนี้เราได้ทำการติดหลอดใหม่ครับไม่ได้เปลี่ยน หรือถ้าใคร ไม่อยากติดก็สามารถเปลี่ยนทั้งชุดได้ครับก็ไม่เป็นไร ถ้าท่านมีงบน้อยก็ติดเอา ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ